สิ่งที่ทำให้ตับเรามีการอักเสบเนี่ยมันเกิดจากอะไร โดยกว้างๆมันสามารถแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ค่าตับสูงแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อล่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ Nanny Lab นะคะสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยมีการพูดไปแล้วว่าการดูค่าตับนะแบบไหนที่เขาจะเรียกว่าค่าตับสูงแบบไหนเรียกว่าตับอักเสบมันก็จะเกิดคำถามต่อใช่ไหมคะว่าเอาพอเรารู้แล้วว่าตับเรามีปัญหาเนี่ยมันจะต้องทำยังไงต่อถูกไหมก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะเดี๋ยวแนนจะลงลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะให้ลองกลับเข้าไปดูในคลิปนั้นก่อนก็ได้ค่ะก็หลังจากที่พอเรารู้แล้วว่าค่าตับเราสูงหรือว่าเรามีการตับอักเสบเนี่ยก็จะต้องหาสาเหตุก่อนละค่ะว่าสิ่งที่ทำให้ตับเรามีการอักเสบเนี่ยมันเกิดจากอะไรโดยกว้างๆมันสามารถแบ่งออกเป็น 4 ประเภทข้อแรกเนี่ยการที่เราตับอักเสบนั้นเกิดจากติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ A ตับอักเสบ B หรือว่าตับอักเสบ C สำหรับตัวเทสที่จะใช้ในการตรวจเนี่ยก็ตามที่ขึ้นโชว์ตรงนี้ไว้ให้ดูนะคะกลุ่มที่ 2 ก็คือใช้ดูว่าตับอักเสบเนี่ยของเรามันเกิดจากการที่เราดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่าค่ะนะอันเนี้ยนักดื่มริงดังๆชนแก้วกันตอนเย็นเนี่ยต้องดูตัวนี้เลยนะคะเทสที่จะใช้ในการดูว่าตับอักเสบจากการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือตัวแกมมา GT นะคะหรือว่าตัวย่อก็คือ GGT ค่ะส่วนต่อไปกลุ่มที่ 3 ก็คือการที่มีตับอักเสบเกิดจากโรคตับจริงๆซึ่งการที่จะบอกได้ว่ามันเกิดจากโรคตับจริงๆหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยมันจะใช้เทสในการตรวจหลายตัวเลยนะคะเหมือนตามที่ขึ้นให้ดูนี้เลยค่ะส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ 4 ก็คือเกิดจากความเสี่ยงที่เราอาจจะเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่านะโรคมะเร็งตับนะคะ
ในบางครั้งมะเร็งตับเนี่ยเริ่มต้นอาจจะเจอภาวะตับอักเสบก่อน เพราะว่าอาหารบางอย่างเนี่ยก็อย่างเช่นอาหารที่มีการปนเปื้อนของสารอัลฟาทอกซินเนี่ยค่ะมันจะทำให้ค่าตับเนี่ยสูง แล้วก็สารอัลฟาทอกซินถ้าเกิดว่าร่างกายเนี่ยรับไปในระยะเวลานานก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นมะเร็งตับได้ ซึ่งรายการที่จะใช้ในการตรวจว่าเรามีความเสี่ยงสำหรับเป็นมะเร็งตับหรือเปล่านั่นก็คือการตรวจ AFP นะคะ
ก็ทั้งหมดนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์อีกทีนึงนะคะว่าทางแพทย์เนี่ยเขาจะมีการสั่งตรวจเทสอะไรบ้างเพราะว่าการที่จะวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคโรคหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้การตรวจเพียงแค่ตัวเดียวได้นะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่าแต่ละตัวแต่ละเทสเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันแปลผลยังไงเนี่ยก็กดติดตาม Nanny Lab ไว้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าแนนจะมาทำอธิบายไว้อีกทีนึงค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย